อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ